คือจะบอกว่าหลังจากนี้ไม่ต้องเดินทางไกลแล้ว
ครับ
เดี๋ยวมานัดเจอกันตรงกลางก็ได้
ครับ
ฟิวเจอร์พาร์คอยู่แค่นี้เองรังสิต
อืมใช่
10 กว่านาที
เคยขับไปก็ช่วงรถไม่ติดก็ประมาณ10 นาทีถึงแล้วครับ
แป๊บเดียวแล้วจะบอกว่าเดี๋ยวถิ่นนี้นะ
อืม ครับ
เดี๋ยวจะพาไปตะเวนให้ทั่วเลย
ตะเวนไปไหนครับพี่
ร้านของกินไง
ของกิน
ใช่
โอเคครับ
พี่คิดอะไรพี่คิดอะไรอยู่
คิดถึงก๋วยเตี๋ยวเรือ
โอเครังสิตต้องก๋วยเตี๋ยวเรือนี่เดี๋ยวจะพากินตั้งแต่ยันคลอง1ยันคลอง5ไปเลย
<laughs> ครับ แถมคลอง6คลอง7ก็ได้นะครับไปได้หมดไปได้หมด
ได้เลยครับ ถ้าไปโซนคลอง7คลอง8นั่นเดี๋ยว
ครับ
พาเข้าไปกินอาหารป่า
ครับ
เข้าไปในทุ่งเลยนะ
ครับ
slow life แบบทุ่งหญ้า
อ๋อแบบที่มีแคร่ไม้นะครับแล้วก็มองไปเป็นต้นข้าวเป็นทุ่งหญ้าแล้วก็นั่งอยู่กับ
เขียวๆ
อารมณ์ธรรมชาติอะไรประมาณนี้ป่ะครับพี่โจ
อยู่กับอะไรให้มันเว้นนานนิดนึง
อยู่กับธรรมชาติ
ธรรมชาติโอเค
ครับ
คือที่นี่นะมันผสมผสานระหว่างความเจริญกับความเป็นธรรมชาติ
ครับก็นี่ไงครับผมถึงตัดสินใจมาเลือกซื้ออยู่ทำเลแถวนี้
ตัดสินใจไม่ผิดครับตัดสินใจไม่ผิด
ครับผม ทุกคนพูดอย่างนี้หมดว่าผมตัดสินใจไม่ผิด
แล้วผมรู้สึกว่าเมื่อกี้ผมเดินมานะ
ครับ
มันเป็นทาวน์โฮมไม่ใช่เหรอ
อืม
แต่พอเข้ามามันรู้สึกแบบ เฮ้ยมันใหญ่อะ
เห็นไหมครับตาผมถึงไหมทุกคนที่มาเยี่ยมผมพูดอย่างนี้เหมือนกันหมดเลยครับพี่โจ
มันคือทาวน์โฮมใช่ไหมไม่ใช่บ้านเดี่ยวนะ
มันคือทาวน์โฮมครับ
โอ้โห
มันเป็นพรีเมียมทาวน์โฮม
พี่แจ็คตาถึงว่ะ
นะครับ ทุกคนพูดแบบนี้หมดเลยนะครับเพราะว่ามันเข้ามาแล้วเขาจะรู้สึกเหมือนแบบอยู่บ้านเดี่ยวมากกว่า
พามาดูกี่คนแล้วล่ะ
พาพี่โจมาคนที่สองครับ
<laughs> พูดเหมือนเยอะพูดเหมือนพามาหลายคน
<laughs>
เอ้ยแล้วอีกเรื่องนึงพี่แจ็คเมื่อกี้ผมขับผ่านมาทางหน้าทางเข้าเนี่ย
ครับ ครับ
มันเป็นโรงเรียนอะไรอ่ะใหญ่ๆข้างหน้า
มันเป็นไทยอินเตอร์เนชั่นแนล
โรงเรียนนานาชาติ
ใช่คร
โอ้โห
ับก็กะว่าเดี๋ยวอนาคตมีลูกก็จะส่งเรียนที่นี่แหละครับ
นี่
ใกล้ๆข้ามฝั่งกันนิดเดียวเองถึงละ
ชีวิตอะไรจะดีขนาดนี้
ครับเป็นคนมองการไกล
สุดยอดมากพี่แจ็ค
ครับ
ทีนี้เห็นบ้านน่าอยู่มากเลยพี่แจ็คพาผมดูบ้านนิดหนึ่งได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
ว่าอะไรที่ทำให้พี่แจ็คตัดสินใจแหมเจ้าพ่ออสังหาตัดสินใจซื้อนี่ต้องไม่ธรรมดา
ไปครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ได้เลยได้เลยฮะพี่แจ็คนำเลยดีกว่า
ไปครับ
SBU Property.